ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับกับ Brawlhalla ใช่ไหมคุณเจมส์
อือฮึ
ก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็น part ของอ่า Battle Pass Mission ประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้า Discord ก็สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะหรือว่าที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันนะฮะ quest ทุก quest นะต้องทำในโหมดออนไลน์ที่ไม่ใช่ห้องสร้างเองนะหรืออ่าโบสเดวีความมันได้แค่บาง quest จริงๆนะครับผมโอเคครับนั้นไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างไปถึง quest แรกนะก็เป็น quest ที่ชวนงงหนึ่ง quest ใช่ไหมคุณเจมส์
อือฮึ
เพราะมันเขียนไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง
ที่ ใช่ใช่เพราะประเด็นก็คือคนที่เคยมาทดสอบนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะ
มันมันได้ตาละสองทีแล้วก็ไม่รู้สองทีไหนด้วย
ใช่นะก็เป็น hit below state opinion อ่า with light attack ก็คือแบบ เหมือนจะทำให้ฝั่งข้ามหล่นลงไปข้างล่างปะหรือว่าออกนอก stage นี่แหละ ประมาณนั้นอะ
อืมประมาณนั้น
stage ก็คือแพลตฟอร์มหลักที่เราอยู่นะในวันนี้เขาเรียก stage
เนี่ย
นะ ก็คือเอาออกอะออกไปนอกแพลตฟอร์มอะถ้าเกิดไม่ได้ คุณก็เข้าใจเหมือนผมนะว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เลย
มันเข้ามาไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ลองใช้วิธีนี้ดูนะ คือแบบให้เขาอยู่ตรงกำแพงก่อนอะแล้วคุณก็เกี่ยวเขาหรือว่าใช้ spear ก็ได้นะถ้ากดถ้า
ยิบ
ล่างดาวแอร์ใช่นะครับ แค่ตีโดนก็พอนะพอนับเป็นฮิตนะ
แต่ไม่ต้องเคโอ
กี่รอบนะ
ไม่ต้องเคเออยี่ห้า
ยี่ห้ารอบนะครับ ก็เป็น quest ที่อะไรก็
ก็ถ้าเคโอก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอเคโอนี่ร้องเลยอะโอเคครับแต่ไปดูที่ quest โอเคครับมาถึง quest ที่สองนะก็คือ Buster Heavy Attack นั่นเองนะครับผมก็เป็นการทำ damage ด้วยท่าหนักของ Buster นะก็ปืนนั่นเองนะ โอเคครับ
อืม
คุณคุณคุณต้องโชว์สิครับ
อ๋ออ๋ออ่ะ
โชว์ไม่โดนเลยอะเออ
อ่ะ
เด็นะ ก็ท่าหนักก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะ คือบนพื้นกับกลางอากาศนะมาเริ่มที่บนพื้นก่อนเลยกันท่าหนักอันแรกก็คือ Natural Signature คือท่าหนักธรรมดาเลยนะ คุณเจมันจงใจเอาปืนมายิงผมเอ้ยเอ้ยข้ามท่า
โอ้โหพักตั้งนาน
แต่ถ้าเกิดเป็น
ตำแหน่งรีบหยิบ
อ่าอีกท่าหนึ่งก็คือ Side Signature นะฮะก็จะเป็นท่าหนักบวกทิศทางนั่นเองนะเอาคืนเอาคืนต่อไปท่าหนักบวกล่างนะก็จะเป็น Down Signature ฮะโอเค ต่อไปครับกลางอากาศจะมีเพียงสองท่า ท่าแรกคือ Recover Recover คือท่าหนักกลางอากาศเฉยๆเลย ไม่ต้องกด dodge นะ ถ้ากด dodge แล้วมันจะกลายเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปคือ Ground Pound คือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างนะครับ แค่นี้เลย โอเค นั้นตัดไปที่ quest ถัดไปกันดีกว่า โอเคถ้าเข้ามาถึง quest ที่สามนะ ก็คือ X K O นะก็คือ เค โอ ศัตรูด้วย axe นะกี่ตัวนะสิบห้า
อ่าสิบห้าก็เท่าทุกที
นะ ยังไงก็ได้นะปาใส่ก็ได้ combo ใส่ก็ได้ลำยับยับก็ได้แต่ต้องถือ axe ต้องใช้ axe นั่นเองนะ
อือฮึ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ quest นี้ใช่ปาต้องปาด้วย
ตาก็พาไป
axe นะปาด้วยแบบสมมติคุณปาด้วยปืนไปแล้วแบบเฮ้ยเขาตายทำไมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่ได้ใช่โอเคครับตัดไปที่ quest ถัดไปโอเคครับถึง quest ที่สี่ละนั่นก็คืออ่า side right attack damage นะก็คือทำด้วย
ไว้
side นั่นเองหรือเคียวเคียวนะคอคอขาดคาเคียวนี่ไง นะแค่นี้เลย
อืม
แบบนี้เอาแบบนี้
ถ้าถ้าเป็นบอทก็ทำอย่างเงี้ยถ้าสมมติเขาออกนะ
ใช่ เดี๋ยวมันก็คุณก็ทำ infinity ก็ได้นะเมื่อกี้ไม่น่าเรียก infinity นะน่าจะเรียกดาวอนา
ถ้า
โอเคนะถ้าเบาแบ่งมันบนพื้นกับกลางอากาศไง บนพื้นท่าแรก Neural Right ก็คือท่าเบาธรรมดาเลย นะครับต่อไปคือใส่ทิศทางนะก็คือจะเป็น side side right นะก็จะเป็นท่าเบาบวกทิศทาง ต่อไปคือ down right คือท่าเบาบวกล่าง ต่อไปครับกลางอากาศละกลางอากาศจะมีอยู่สามอันนะพีกับ signature ท่าแรกคือ N Air นะก็คือท่าเบากลางอากาศเลยแต่ถ้าใส่ทิศทางซ้ายขวาเข้าไปก็จะเป็นอ่า side air นะก็เป็นท่าเบากลางอากาศบนทิศทาง แต่ถ้าเป็นล่างก็จะเป็น down air นะ นั่นเองโอเคครับตัดไปที่ quest ถัดไปโอเคครับต่อไปคือ quest ที่อ่าคนที่เคยเล่นเกมแนว MOBA ก็จะรู้จักคำนี้ดีใช่ไหมคุณเจ
อ่าฮะ
quest ชื่อว่า Hat-trick
เออก็ก็ใช่แต่มันแต่เกมนี้ dominate นะ
<laughs> นะก็คือ dominate นั่นเองนะ quest dominate ก็คือคุณมีหนึ่ง life ละไม่ใช่คือหนึ่งในหนึ่ง life เนี่ยคุณต้องจัดการศัตรูให้ได้สาม life นั่นเอง อ่ะอันนี้หนึ่งละ ก็เรื่อยๆอ่ะก็คือเออรีบเกินรีบเกินยังไม่โดนตีเลย อ่ะสองละสองละ อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะทำในห้องสร้างเองไม่ได้นะ
เออ เดี๋ยว เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ได้ dominate แล้วเนี่ย
อ่าคนคนดูไม่เห็น
อ๋อลงไปตายดิต่อไปมันเซิร์ฟไม่ใช่
อ่ะก็เขาเรียกอะไรนะก็ dominate ก็คือจัดการศัตรูสามตัวนั่นแหละในหนึ่ง life อ่ะถึงจะได้รับนะ
อืม มันจะขึ้นกลางจออืมแบบนี้
ใช่ ไอ้ที่มันขึ้น dominate มันคือก่อนหน้าแล้วผมจัดการคุณเจี๊ยบไปแล้วไงคลิปแล้วนะ
อืม
ก็ถ้าเกิดตายก็จะนับใหม่นะสมมติคุณฆ่าไปแล้วสองตายคุณก็ต้องนับใหม่เลยดิ นะครับผมโอเคครับไปดู quest ถัดไปโอเคครับมาถึง quest ที่เท่าไหร่แล้วคุณเจมส์
เออลองสุดท้าย
หก นะ quest ที่หกนั่นเอง นั่นก็คือ quest แห่งความทรงจำใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่เปิดดูเมื่อกี้เลย
สองร้อยห้าสิบ damage เฮ้ย is weapon นะ is weapon จำความยาวไม่ได้ละก็ขอพูดอธิบายเหมือนตัวตัวเราในอดีตนะก็เป็น quest ที่เรียกว่าจะทำง่ายต่อเมื่ออะไรนะไป free for all คนเยอะๆดี
ก็
นะครับผม
อืม
ก็วิธีทำก็ง่ายครับก็คือคุณก็ทำ damage นะ ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีอาวุธอยู่สองอาวุธนะอย่างอาเทมผมก็มีเคียวกับ อ่าเขาเรียกอะไรนะ lance ใช่ไหม
รับเป็นแลน
อ่า
อ่า
สมมุติอะ ผมทำ damage ใส่คุณเจไปอะสมมติผมเล่นเคียวทำ damage ไปอย่างน้อยละสองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
นะต่อไปคือผมใช้ lance ทำ damage ไปสองร้อยห้าสิบนี่ถึงจะได้ quest นะครับ
อืม
ก็คืออย่างละสองร้อยห้าสิบเองต่ออาวุธนะก็ประมาณนี้นะเก็บใน พี โอ ง่ายหน่อย ไม่จำเป็นต้องเป็นท่าเบานะท่าหนักก็ได้นะแต่ก็ต้องยังเป็นอาวุธของเรานะก็คือแบบต้องเป็นแบบพวก
ใช่
ตี ด้วยอาวุธเนี่ย นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ
อืม
quest นี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามตัวผมในอดีตได้มันอยู่สัปดาห์ที่สิบผ่านที่แล้ว
อืม
นะโอเคครับมีโปรโมทคลิปด้วย โอเคครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับเออไม่ใช่
อืม
โอ้ยก่อนจะเปิดคลิปใหม่เลย นะก็มันเว้นเว้นช่วงนานไงเลยก่อนจะเปิดคลิปใหม่ไปเลย
อืม
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ก็นี่ก็เป็น quest สุดท้ายแล้วนั่นก็คือ quest ที่สุดยอดอีก quest หนึ่งใช่ไหมคุณเจม
จะ
ก็ถ้าเกิดเปรียบก็คือ quest สุดท้ายของสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าเป็นแบบทำยากกว่าเพราะแบบมันทำในเกมเดียวยากเกินไป มันเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่าที่จะทำในเกมเดียว
อืมมันทำไม่ได้ด้วย
นะก็คือ เค โอ with every weapon
อืม อืมพลาดเลยทุก
ก็คือได้ เค โอ ด้วยอาวุธทุกอันนะไม่ใช่เขา different weapon นะ โอเคก็คืออาวุธทุกอันเลยตั้งแต่อะไรก็ตามนะนี่เห็นไหมคุณเจมส์นี่ได้
อ่า
skin Prime แล้ว เมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้เลยแต่เมื่อกี้เลย
อืม
<laughs> นะ ก็ อวดเลยอวดเลยอวดได้ตัวนี้ครับคุณเจมส์ <laughs> อวดได้ตัวนี้
อ่าฮะ
นะก็
อ่า
ต้อง เค โอ นะด้วยอาวุธอะไรก็ได้นะซึ่งสมมติผมเคคุณ
อย่างอย่างละหนึ่ง
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นเองคือคุณเจมส์ เค โอ ไปแล้วด้วย lance อ่ะคุณเจมส์ก็จะไม่สามารถใช้ lance เค โอ เพื่อเคลียร์ได้อีกแล้ว นะก็คือมันต้องเคลียร์ให้ครบทุกอาวุธนั่นเองนะอันนี้เป็น
อืม อืม
spear เนี่ย โอเค งั้นเราจะมาพูดกันนะว่าอาวุธมีอะไรบ้างแล้วกันนะ ก็เพื่อคนไม่รู้นะได้พูดให้เข้าใจไปเลยนะว่าคืออะไรบ้างแต่ผมยังไม่ถือขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผม
อืม
insert ภาพเอานะโอเค อาวุธแรกนะดาบนะคืออาวุธที่เป็นไงครับคุณเจมส์อาวุธที่คู่กับเกมเลยนะเพราะเป็นของบรวา ครับ
อ่า
ก็จะเป็น แบบในรูปอ่ะก็คือผม insert เป็น skin rank นะ นะก็เป็นดาบนั่นเอง ผม insert เป็น skin rank โอเคต่อไป ค้อนอ่ะอันนี้อยู่กับบอดวาเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมพูดง่ายๆแบบนี้เลยกันนะอยู่กับบอดวานะเป็นค้อน ก็คือตามรูป เราจะไม่พูดอะไรเพิ่มเติมนะเราจะบอกว่าอาวุธมีอะไรบ้างกันนั่นแหละ
อืม
นะครับต่อไป อ่า blaster นะก็เป็นปืนนะครับตามรูปเลย ต่อไป อ่า spear นะ spear ก็จะเป็นตามรูป พูดง่ายเลยอันนี้พูดง่ายเลย
เนี่ยสเปียร์
เนี่ย spear spear โอ้ยอันนี้แพงด้วยนะครับ spear นี้
อืม
อืมนะแล้วก็อะไรอีกนะ ก็จะมีอีกก็คือ lance lance ก็อย่างที่ผมถือนี่แหละก็คือหอกด้ามยาวเอ้ยไม่ใช่หอกอัศวินหอกด้ามยาวอันที่แล้วนะครับผมตอนนี้ห้าชิ้นแล้วนะใครไม่ทันก็กอดูได้นะครับผม
อืม
นะ ใครฟังที่อาจารย์พูดไม่ทันนะไม่ใช่ นะ ก็ต่อไปนะอ่าเราพูดไปแล้วห้าอันต่อไป gauntlet gauntlet ก็เป็นถุงมือนะก็ตามภาพเลย นะผม
อืม
ต่อไปก็ขวาน
ครับ
คาต้าเอาคาต้าก่อนนะ ขวานก่อนแล้วกัน
แล้วแต่
ขวานนะ X X ก็คือดังภาพเลยก็คือเป็นขวานนั่นเอง นะก็ ผมต้องบอกตัวละครที่เล่นได้ด้วยไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอานะเยอะไปนะ
อืมโห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปเกี่ยวกับพวกนั้นให้โอเคนะ
อืม
ต่อไปก็คาต้าอย่างที่คุณเจบอกคาต้าหรือมีดคู่นะก็เป็น อีกอันนึงนะตอนนี้ก็เจ็ดอันแล้วนะ คือถ้าคุณใช้เจ็ดอาวุธที่ผมพูดไปเนี่ยตอนนี้คุณได้เจ็ดเจ็ดละ เค โอ ไปเจ็ดตัวเนี่ยโอเค ต่อไปครับอาวุธต่อไปชิ้นเอ้ยไม่ใช่เจ็ดป่าวะ
อ่ะ
เจ็ดหรือแปดวะ สับสนละโอเคครับต่อไปฮะ cannon นะ cannon ก็จะเป็นปืนใหญ่นะตามรูปเลย นะครับผม ต่อไป
ธนู
ธนูเออลืมธนูไปเลยนะโบธนูนั่นเองนะ ก็ เป็นอาวุธอีกอาวุธหนึ่ง นะครับต่อไป hammer ค้อนพูดแล้ว <laughs> พูดซ้ำไปเนี่ย
อืม
ลืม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 ว่าอยู่กับบอลวา
ไอ ออฟ
ใช่ orb นะลูกแก้วนะลูกแก้วเนี่ย โอเคแล้วสุดท้ายก็ greatsword เนาะครบไหม เราพูดครบใช่ไหมน่าจะครบนะ
น่าจะ
ก็มี
มีครบเดี๋ยวใส่ให้
ไล่ไปอะ ดาบใช่ถ้าเกิดภาพครบแปลว่าครบ <laughs> ไม่ใช่ละเดี๋ยวผมไล่ไปก่อนดาบค้อนปืน spear อ่า lance axe อ่า orb คาต้าขวานไอ axe นับแล้วเดี๋ยวใช่ปะ
เก็บไปแล้ว
อ่า
เออแอคแล้ว
gauntlet ยังไม่นับเนาะ
อืม
ปืนนับยัง
ปืน ไม่น่าจะ
ก็นับแล้วแล้วนับแล้ว ธนูนับยัง ยังธนู
อืม
อ่าตอนนี้สิบแล้วมันมีตั้งสิบสามอ่ะ ต่อไป
เรียบร้อยไง
เกซอสอ่ะอีกสองอันเคี้ยวเออเคี้ยว
ออฟ เออเมื่อกี้ก็ลืมพูดเคียวด้วย
เออนั่นอินเสิร์ตตรงนี้เลย โอเคต่อไปอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่พวกผมไม่ทำการบ้านนะพวกผมแค่จำไม่ได้
ไม่ ฝันฝันฝันพูดไปอย่าง
พูดไปแล้วไงแอค
ตอนพับแรกตอนนั้น
เราแรกก็พูดแล้ว อ่า ขาดแล้ว ถ้าเกิด
น่าจะหมดแล้วล่ะ
มันนับได้สิบสองเลยอะ
อันละ ไม่ไม่กะเราเราแล้วเลยน่าจะหมดแล้วมั้ง
แคนนอน
อันนั้นพูดแล้วนี่เราแรก
ไม่ไม่ใช่นับในสิบสามอันใหม่อะนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีเคียวเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะที่ลืมพูด ลืมจริงๆนะเนี่ย ทั้งที่ตัวที่เล่นอยู่นี่ก็มีนะ
อืมทั้งที่ก็เล่นอยู่นะเนี่ย
ได้ปะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
อือฮึ
เด่นๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเผื่อใครไม่เข้าใจแล้วก็ดูตามภาพ insert ได้เลยนะ นะครับผมก็แค่หยิบอาวุธนะแบบ เค โอ ครับ หนึ่งตัวแบบเนี้ยปุ๊บ คือขอแค่ เค โอ ด้วยอาวุธอะ นั้นอะเพียงหนึ่งตัวคุณก็ได้ quest ละ นะครับผม ครับวันนี้ก็ทุกอาวุธก็คุณก็จะได้ quest แบบนี้สมบูรณ์แบบเลยนะครับจากผู้ทำเสร็จแล้วคุณเจมส์นะ
ยังยังยังเอ้ยเสร็จแล้วนี่หว่าเออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จวันแรกเอ้ย
ใช่ <laughs> นะก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนื่องจากอ่าเมื่อวานมีความผิดขัดข้องนะเซิร์ฟปิด นะแล้วคือเปิดขึ้นแล้วคุณเจมส์ก็ไปนอนบูมเซิร์ฟก็เปิดแล้วมันตรงใจแกล้งด้วยว่ะ นะก็ประมาณนี้สำหรับ quest นี้นะแล้วก็คุณเจมส์ก็ได้โชว์ skin สุดสวยของเขานะเออ
อืม
ผมเสียดาย item มันน่าจะแบบพอเวลสามน่าจะเป็น epic เหมือนกันเลยเพราะมันมีขยับจริงไหม
ใช่
อืมแต่ว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ฮะ
แต่แต่ร้อนเสียงเงียบมากเลย <laughs> ใช่
อืมถ้าอื่นยังดังเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ quest ในสัปดาห์นี้อาจจะยืดเยื้อตรงอันสุดท้ายเพราะพวกผมพูดมั่วไม่ใช่ ลืมบ้าง นะก็ ปลื้อนะนะก็ประมาณนี้สำหรับ quest สุดท้ายนะแล้วก็ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะแล้วก็ได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ ก็ดิ่งได้ด้วยก็ดีครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสอบถามอะไรหรือให้คำแนะนำอะไรก็สามารถ พูดไว้ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ